Basic สายยิงไกล นักธนูใน Monster Hunter Now ต้องทำอย่างไร ติดตามไปดูกันได้กับบทเรียนนักธนู หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Now ที่ผมจะมาแนะนำสายประหยัดยาอย่างนักธนู ซึ่งจะไล่ไปตั้งแต่วิธีการเลือกธนู ชนิดของลูกธนู รวมทั้งอุปกรณ์ที่แนะนำให้สวมใส่ โดยหลังจากที่ผมทดลองมาต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้ต่างกับเวอร์ชันหลักลิบลับครับ เพราะสายยิงไกลถือว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียว เนื่องจาก Monster ไม่ได้พุ่งโจมตีเรารัวๆ เหมือนอย่างในเกมหลักทำให้เรามีโอกาสยืนยิงชิวๆได้สบายๆเลยทีเดียวฮะ โดยหากคุณเริ่มมาเป็นสายยิงไกลต้องทำอย่างไรกันบ้าง ข้อหนึ่ง เลือกธนูที่จะใช้ ในการเริ่มต้นครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนอาวุธได้แล้ว คุณอาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนในการสร้างธนูมากนักนะ จนกว่าเราจะเริ่มหาอุปกรณ์ในการทำได้ระดับหนึ่งครับ เพราะอาวุธระยะใกล้ที่คุณได้มาในตอนแรก ค่า damage จะเยอะกว่าธนูในระดับเริ่มต้นครับ จนกระทั่งของคุณพร้อม เงินคุณพร้อม อาวุธระยะไกลชิ้นแรกที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือหน้าไม้ธาตุน้ำฟังไม่ผิดครับ เป็นหน้าไม้นั่นแหละ เพราะไอเทมที่เราจะหามาได้ได้มาจากจากาสครับ ตาอ้วนเองที่เจอได้บ่อยมากๆในช่วงแรก และธาตุน้ำเป็นธาตุที่ Monster หลายๆตัวแพ้ทางครับ อย่างเช่นเจ้าคูลู เกียรอส โทบิ และมังกรอันจา หลังจากนั้นครับ เราจะเก็บไอเทมจากโทบิและอันจา มาทำธนูสายไฟฟ้าและธนูธาตุไฟอีกทีหนึ่ง เพื่อไปปราบเจ้าราเทียนและเลกิน่าครับ สอง อุปกรณ์สวมใส่ เมื่อเราได้ธนูธาตุมาแล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือการสวมใส่อุปกรณ์ที่จะมาช่วยให้เรายิงเร็วขึ้นและแรงขึ้นครับ การชาร์จธนูให้เร็วขึ้นครับ เราจำเป็นต้องใช้หมวกปุกกี้ฮูดซึ่งมี skill Focus ที่จะมาช่วยให้การชาร์จธนูของเราไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยคุณ craft เป็นเกรดสองก็จะทำให้ skill นี้ส่งผลได้แล้ว แต่ในส่วนของชุดครับ เราตั้งเป้าไว้ที่ปุกิเช่นกันครับ แต่คุณต้องอัพไปเป็นเกรดสี่เลยนะ ถึงจะได้ skill ตัวนี้ติดตัวมา ซึ่งส่วนใหญ่ครับจะมาติดในการหาหางของเจ้ามังกรพิษเนี่ยแหละ ทำให้ถ้าใครยัง craft ไม่ถึงครับ สามารถใช้เสื้อหนังแก้ขัดไปได้ก่อนนะ เพราะ craft เพียงแค่เกรดสองก็ได้ skill เพิ่มพลังโจมตีมาให้สามารถยิงแรงได้ขึ้นอีก หลังจากนั้นอีกสามส่วนครับ ผมจะใช้สลับหมุนเวียนกันไปนะในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีธาตุครับ หากเป็นธาตุน้ำก็ใช้ถุงมือของจากรัส แต่ต้องอัพเป็นเกรดสี่นะ หรือจะเป็นเจ้าปลาน้ำจิราก็ได้ หากมีของให้อัพนะครับ และส่วนขาก็ใช้ของจากรัสที่อัพแค่เกรดสองเช่นกัน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีในธาตุน้ำครับ ส่วนธาตุสายฟ้าครับก็จะมาสวมใส่ในส่วนเอวของคาดาชิเซตที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุสายฟ้า และหากเป็นธาตุไฟฮะก็จะมาสวมใส่ในส่วนของถุงมือเซตของอันจาเพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ซึ่งส่วนตรงนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องอัพไปในเกรดสูงๆนะเพื่อเพิ่มพลังป้องกันเพราะเราจะเน้นในวงนอกเท่านั้นครับหลบการโจมตีของ Monster อยู่แล้วทำให้เราไม่ต้องเสียเลือดและไม่ต้องไปวัดพลังป้องกันกับ Monster ครับ ข้อ สาม ชนิดของลูกธนู ในธนูแต่ละชนิดครับจะมีลูกธนูที่แตกต่างกันไปครับซึ่งทั้งหมดจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนั่นคือ Rapid Pierce แล้วก็ Spread ในสองแบบแรกครับ Rapid และ Pierce จะไปยิงเป็นแนวตรงเนาะทำให้เมื่อเราออกห่างจาก Monster สักระยะหนึ่งครับก็ยังสามารถทำ damage ได้สมน้ำสมเนื้อกันอยู่แต่หากเป็นลูกธนูแบบ Spread แล้วลูกธนูชนิดนี้ครับเมื่อยิงออกมาจะกระจายออกเป็นวงกว้างทำให้หากเราห่างจาก Monster มากเกินไปครับลูกธนูจะกระจายกระจายกันไปหมดดังนั้นระยะห่างกับลูกธนูอันนี้ถ้าคุณต้องดูกันดีๆเนาะ ข้อสี่ครับการชาร์จธนู ในการต่อสู้ครับเราต้องกดหน้าจอค้างไว้ฮะเพื่อให้เกจในการชาร์จเพิ่มขึ้นเพิ่มพลังในการโจมตีมากขึ้น และเกจชาร์จตัวนี้จะเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อคุณสวมใส่หมวกและเสื้อปุกกี้ที่เรา craft กันมาด้วยนะ โดยในส่วนตรงนี้ครับหากเรายิงไปทันทีจะเทียบเท่ากับการชาร์จเลเวลหนึ่งนะแต่ถ้าคุณกดค้างนานขึ้นเท่าไหร่ครับที่หน้าจอ ping ขึ้นก็จะเป็นการ up level ของลูกธนูของคุณครับทำให้พลังโจมตีรุนแรงมากขึ้น ในธนูแต่ละชนิดครับยิ่งชาร์จมากขึ้น level อัปเกรดเปลี่ยนไปครับชนิดของลูกธนูที่ยิงออกมาก็จะเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นในส่วนตรงนี้คุณต้องไปดูดีๆนะว่าลูกธนูของคุณเป็นแบบไหนครับ ข้อห้า เทคนิคการล่า เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมศึกษาชนิดของลูกธนูพร้อมคราวนี้ครับมาถึงวิธีในการล่า Monster กันแล้วฮะ เรื่องของระยะการยิงครับ ในหน้าจอตรงนี้ครับจะมีสีบอกอยู่เนาะ หากวงกลมตรงกลางครับขึ้นเป็นสีเหลืองแสดงว่าเราสามารถหวังผลในระยะการยิงได้ครับแต่หากเป็นสีขาวก็อาจทำให้การยิงของเราไม่เข้าเป้าดีนักหรืออาจจะวืดไปเลยก็ได้ และเราสามารถขยับหน้าจอเพื่อเล็งเป้าได้ครับแต่มุมมองเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงเยอะสักเท่าไหร่เนาะ ในระหว่างการชาร์จลูกธนูครับส่วนที่แตกต่างกับหน้าไม้ก็คือนักธนูสามารถปัดหน้าจอเพื่อ dash หลบ Monster ได้ฮะ ในส่วนตรงนี้ครับเมื่อคุณปัดแล้วครับให้รีบกลับมากดหน้าจอค้างเอาไว้นะจะสามารถชาร์จต่อได้อีกหน่อยนึงครับและหากยิงออกไปให้คุณรีบ tap หน้าจอรัวๆนะครับจะเป็นการยิงออกมาต่อเนื่องอีกชุดหนึ่งฮะ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการเป็นนักธนูหนึ่งศูนย์หนึ่งฉบับเบื้องต้นครับ หากใครมีคำแนะนำอะไรสามารถพิมพ์มาบอกกันได้เนาะและอย่าลืมเตรียมทำของกันเพื่อล่าเดียบอสในอีเวนท์ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ